อะไรอะของเล่นใหม่คือ
ของเล่นอำนวยความสะดวกคุณเกินเลยไปดีกว่า
เออแม่เสียดายตังค์
เข้าห้องแม่ได้ด้วย
ใช่แต่มันกระทัดรัดดี
นี่ไง
ใช่แล้วคืออันนี้
ก็พอคุณเกดไปไปเอาของข้างล่างใช่ไหมคุณเป็ดก็คุณเกดเอาเสร็จคุณเกดก็เปิดใส่กระเป๋าแล้วก็
ใช่เข้าใจเข้าใจได้มันดูแล้วกระทัดรัดตามที่แม่ต้องการ
นั่งกลับมา
แต่เหมือนที่บอกไงว่า พอได้นี้เสร็จแล้วลำดับต่อไปคือต้องรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
รถเก๋ง คุณเกดนี่นะขวา
พอเนี่ย พอแม่ลงจากรถปุ๊บแม่ก็ปุ๊บแม่ก็ไปเดินถนนคนเดินได้ แม่ก็ไปเดินตลาดได้แม่ก็ไปเดินห้างได้
ใช่ไง ใช่ใช่ไง
แต่ว่าเสียได้ตังค์เรื่องสองหมื่นเก้า
คุณเกดขวาคันเร่ง ซ้ายเบรกกดพร้อมกันถอยหลัง
ซ้ายเบรกถ้ากดพร้อมกันถอยหลัง
โอเค ไม่ใช่ปัญหาเรื่องการเรียนรู้ อืม ของเล่นใหม่โอเคจัดใช้ได้ใช้ได้จิ๊ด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 ถอดขาแล้วดิมันจะไปลองได้ไงเรา
ลองมานั่งดู
ไม่เอาแม่เพิ่งถอดขาเมื่อกี้แล้วใส่ปุ๊โบะยาเยอะด้วยขี้เกียจเช็ดยาออก เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปลอง
ขอบคุณคุณเฟิร์นนะ
ไม่ใช่เสียดายตังค์
สนุกแม่ล้อลื่นมาก
อืมเสียดายตังค์นะแต่มันละเนี่ยอันอะไรไม่ไม่อันนี้
แม่
อันนี้
ได้เลย
ชาร์จสองชั่วโมงใช่ไหม
สองชั่วโมงเต็ม
ใช่ สองชั่วโมงเต็ม
งั้นงั้นเอาไปชาร์จให้แม่เลย
แม่
เอ้
พรุ่งนี้ก็ใช้อยู่ดี
ย เอ้ยเดี๋ยวแม่ดู แต่ว่ามันสะดวก